สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่องคำโตโต Channel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำไข่ออนเซ็นทำยังไงให้ไข่แดงสวยๆไข่ขาวนุ่มๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ พร้อมทั้งเวลาต่างกันเล็กน้อยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะวิธีทำอยู่ในคลิปเลยค่ะ ค่ะสำหรับไข่ไก่ที่เลือกมาทำไข่ออนเซ็นก็ต้องสดหน่อยนะคะวันนี้จะใช้4ฟองค่ะ จากนั้นเราก็จะนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟนะคะน้ำต้องท่วมไข่ค่ะ ระหว่างที่รอให้เขาเดือดเราก็จะมาเตรียมน้ำ1ถ้วยค่ะเติมเกลือป่นลงไปก็ประมาณ1ช้อนชาแล้วคนให้เกลือละลายนะคะ ค่ะพอน้ำเดือดเราก็ปิดไฟเลยค่ะ จากนั้นก็นำน้ำเกลือที่เราผสมไว้ในถ้วยนี้นะคะลงไปผสมกับน้ำร้อนที่เราต้มไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ น้ำเกลือก็คือน้ำอุณหภูมิห้องปกตินะคะ เทลงไปเพื่อลดอุณหภูมิของน้ำร้อนที่อยู่ในหม้อค่ะ จากนั้นก็จะนำไข่ลงไปลวกนะคะ เบาๆค่ะระวังไข่จะแตกด้วยนะคะ จะใช้เวลาแช่ในน้ำร้อนแบบนี้15นาทีค่ะ ปิดฝาด้วยนะคะ ระหว่างที่รอให้ไข่สุกเราก็จะมาเตรียมน้ำเย็นจัดๆเอาไว้น็อกไข่ค่ะ เวลาก็ครบ15นาทีแล้วนะคะ จะตักไข่ออกมา2ฟองก่อนค่ะ และอีก2ฟองจะแช่ต่ออีก3นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าเวลาต่างกัน15กับ18นาทีหน้าตาของไข่ออนเซ็นจะเป็นยังไงค่ะ2ใบที่เหลือก็มาน็อกในน้ำเย็นเหมือนกันค่ะ แล้วตัก2ใบแรกแยกออกมาก่อนนะคะ แล้วมาดูกันนะคะว่าไข่ที่เราแช่ไว้15นาทีหน้าตาเป็นยังไงค่ะ ออกมาสวยงามมากๆเลยนะคะไข่ขาวเนียนนุ่มแล้วก็ไข่แดงก็กลมสวยมากๆเลยค่ะ ไข่ขาวไม่กระด้างเลยนะคะ หน้าตาสวยงามมากๆค่ะ และอีก2ใบฝั่งซ้ายมือก็จะเป็น18นาทีนะคะ ไข่เขาก็ค่อนข้างสุกค่ะ แต่ว่าไข่แดงก็ดูสวยๆแล้วก็น่าทานเหมือนเดิมนะคะ ค่ะสำหรับวิธีทำไข่ออนเซ็นก็ง่ายมากๆเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือแช่ในน้ำร้อน15นาทีไข่ออกมาสวยมากๆเลยค่ะก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่องคำโตโต Channel ขอบคุณสำหรับการติดตามพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ